สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะหลังจากที่เราเสร็จงานแล้วเราก็ได้มาแวะดูหนัง คือเป็นหนังที่ตอนนี้กำลังมีกระแสมากนะคะ เพราะว่าเข้าวันที่ 19 มิถุนายนนี้เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็คนหลังจากที่เราดูในโรงนะคะ คนให้การตอบรับกัน ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือนั่งกันครึ่งโรงเลย คนเยอะมาก แต่ว่า จะมา รีวิวความรู้สึกให้ดูหนังเรื่องนั้นก็คือหนังจากค่าย 13 Studio นะคะ ผู้กำกับคือพี่คุ้ยทวีวัฒน์นะคะ ก็คือผู้กำกับธี่หยด 1 และธี่หยด 2 นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ถ้าทุกคนเคยดูก็คือทองสุก 13 นะคะ ก็คือเราอะชอบมากหนัง3เรื่องนี้ที่เอ่ยมาคือเราชอบหมดทุกเรื่องเลย เพราะว่าพี่คุ้ยเขากำกับดีแล้วก็หนังสนุกมากนะคะ แล้วก็ ชื่อหนังคือ ATTACK13 นะคะ ก็คือชื่อภาษาไทยก็คือวิญญาณเลขที่ 13 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเป็นตัวละครก่อนละกันเนาะ แล้วจะไปพูดถึงว่า ใครรับบทเป็นอะไรและในเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็อันนี้เราจะพูดตามเท่าที่เราจำได้เลยนะ ก็คือ 1 นะคะ ลิลลี่รับบทเป็นบุษบานะคะ 2 ก็คือ แบงค์นะคะ รับบทเป็นกันเป็นแฟนของบุษบาในเรื่องนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือ สตางค์นะคะ รับบทเป็นออน 4 ก็คือ UL รับบทเป็นหยานะคะ หยาก็คือในเรื่องจะเป็นคนที่บ้านรวยที่สุดในเรื่องนะคะ แล้วก็ คนที่ 5 ก็คือเพิร์ธนะคะ เพิร์ธรับบทเป็นหงในเรื่อง แล้วก็ ตัวละครที่แบบเด่นๆ แล้วก็เป็นนางเอกของเรื่องก็คืออาอายนะคะ รับบทเป็นจินนะคะ หรือว่าจินตลานะคะ แต่เพื่อนๆในเรื่องจะเรียกว่าจินเป็นชื่อเล่นเนาะ ก็มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ บุษบาในเรื่องคือบุษบาจะใส่เสื้อหมายเลข 13 ก็คือเป็นหัวหน้าทีมวอลเลย์บอลประจำโรงเรียน มันเป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวกับมัธยม เด็กแบบโรงเรียนมัธยมอ่ะ แล้วตัวบุษบาเขาจะเป็นคนที่ชอบบูลลี่คนอื่น จะชอบแบบว่าวางตัวมีอำนาจ ตอนแรกอ่ะเราก็สงสัยไว้ว่าทำไมคนที่มันชอบบูลลี่คนอื่น อันนี้คือแบบว่าทั้งในชีวิตจริงที่เคยเจอนะ คนที่มันชอบบูลลี่คนอื่นอ่ะ มันต้องมี แบบว่าปูมหลังอะไรที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับทางบ้าน หรืออาจจะเป็นเรื่องแบบว่าเรื่องเครียดอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องมาบูลลี่คนอื่นเพื่อให้ตัวเองอ่ะรู้สึกว่า มีอำนาจมากกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนสมัยเราเรียนอ่ะ เราก็เคยโดนเพื่อนบูลลี่เว้ย และไอ้เพื่อนที่บูลลี่อ่ะมันก็คือเหมือนบุษบา แต่คือในบุษบาในเรื่องอ่ะมันจะบูลลี่แบบหนักมาก ก็คือแบบว่า ไถตังเพื่อน ทำร้ายร่างกายเพื่อนอะไรเงี้ย คือมันแบบว่าบูลลี่กันหนักมาก แต่ที่เราเคยเจอก็คือ แบบว่าบูลลี่แค่แบบว่าเหมือนพูดด่ากันอะไรกันเงี้ย แต่เราเป็นคนที่เราเหมือนจินในเรื่องก็คือจินจะเป็น เด็กใหม่ที่เข้ามากลางเทอมก็คือเป็นตัวละครที่ไม่ยอมบุษบานะคะเพราะพอทีนี้พอไม่ยอมบุษบาก็แกล้งหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็คือจินอะเหมือนเราเพราะว่าเป็นคนที่แบบแรงมาแรงกลับไม่สู้ไม่เขาเรียกอะไรอะแบบว่าไม่ยอมอะไม่ยอมอ่อนข้อคือแบบว่าแรงมาแรงกลับฉันสู้อะไรเงี้ยตอนเรียนเราก็เป็นแบบนั้นนะคือแรกๆก็ ปล่อยให้แบบอยากทำอะไรทำแต่พอหลังๆเริ่มรู้สึกว่ารำคาญก็มีการด่ากลับมีการอะไรกลับแต่คือไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือเหมือน ในหนังเรื่องนี้นะแต่นี่คือพูดให้ฟังเฉยๆก็ เราอะคิดว่าทำไมไอคนที่มันชอบบูลลี่คนอื่นอะมันต้องมีปมไหมถ้ามันไม่มีปมอะมันจะมาบูลลี่คนอื่นเพื่ออะไรคืออารมณ์แบบว่าสมมติที่บ้านอาจจะไม่มีความอบอุ่นขาดความอบอุ่นพ่อแม่ไม่สนใจมันก็เลยมีปมที่ต้องมาบูลลี่คนอื่นอะไรเงี้ยอะถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวบุษบาพ่อแม่เป็นใครอะไรยังไงทำไมถึงต้องมาบูลลี่คนอื่นอะในหนังเรื่องนี้มีเฉลยนะคะทุกคนก็ไปดูเฉลยได้เรา ไม่สามารถพูดเยอะได้เพราะว่าหนังเพิ่งจะเข้าวันนี้เนาะเราจะมารีวิวในส่วนที่แบบไม่สปอยรีวิวที่เราชอบแล้วกันนะก็คือ ตัวละครทุกตัวละครในเรื่องเนี้ยคือมันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันสัมพันธ์กันหมดเว้ยแล้วก็มันจะเล่าแบบว่าปูมหลัง ก็คือ อันนี้พูดแบบว่าในส่วนที่รู้สึกว่าชอบนะก็คือตัวละครของอาอายอะ รับบทเป็นจินแล้วก็ตัวละครของเพิร์ธรับบทเป็นหงก็คือเป็นเพื่อนสมัยมัธยมเขาเรียกอะไรแบบที่คือเคยเจอกันอะสมัยประถมพูดผิดเป็นเพื่อนสมัยประถมคือรู้จักกันมาแล้วทีนี้เหมือนแบบว่ามาเจอกันที่โรงเรียนใหม่อะไรเงี้ยคือตัวจินอะย้ายเข้ามากลางเทอมเพราะว่าอยู่โรงเรียนเก่าเหมือนโดน อาจจะแบบโดนบูลลี่โดนแกล้งอะไรแล้วรู้สึกว่าเบื่อก็เลยย้ายโรงเรียนหนีอะไรเงี้ยเราก็เคยเป็นนะแบบรำคาญรู้สึกรำคาญเพื่อนที่บูลลี่ก็ย้ายโรงเรียนหนีอะไรเงี้ย แล้วพอมาแบบเหมือนย้ายโรงเรียนหนีแล้วก็มาเจอเพื่อนที่บูลลี่หนักกว่าเดิมอะแม่งก็ต้องสู้ป่าวะถ้าไม่สู้ก็แบบก็คือโดนยอมโดนแกล้งอยู่งั้นก็ไม่ใช่อ่ะแล้วทีนี้ คือในเรื่องทั้งหมดอะตัวละครทั้งหมดอะชอบตัวละครของ จินที่สุดที่รับบทเป็นโดยอาอายอะมันเป็นตัวละครที่แบบ มันสู้อะมันเป็นตัวละครที่แรงมาแรงกลับใครดีมาดีตอบใครร้ายมาร้ายตอบอะคือชอบตัวละครแบบนี้เว้ยคือเป็นนางเอกที่แบบสู้คนอะไม่ใช่นางเอกยอมคนอะไรเงี้ยแต่ว่า ในเรื่องอะตัวละครของหยาเหมือนจะโดน รังแกเยอะสุดโดนบุษบารังแกเยอะสุดเพราะว่าในเรื่องอะหยาบ้านรวยบุษบาบ้านจนแล้วแบบว่าเหมือนพ่อก็แบบขี้เหล้าเมายาไม่สนใจอะไรเงี้ยบุษบามันเลยมีปมแล้วก็ ไม่อยากพูดเยอะคือหนังเขาดีจริงเว้ยหนังแบบคือค่ายเนี่ยคือเป็นค่ายน้องใหม่13 Studio อะแล้วก็มันจะมีฉากที่แบบแหวะฉากแบบ slasher อะไรเงี้ยแล้วมันจะมีความเหมือนอะไรรู้ป่ะตอนเราดูอะมันมีความเหมือน Final Destination เวอร์ชันไทยอะมันจะมีความแบบเหมือนพลัง เขาเรียกอะไรพลังแบบการผีที่แบบมีพลังอะมันมีแบบคือมันมีคืออยู่ดีๆอะ ตอนแรกที่เราเคยคิดนะคือปกติหนังที่เราดูอะไอคนที่โดนบูลลี่อะเป็นเหยื่อจะต้องแบบว่าฆ่าตัวตายแล้วกลับมาแก้แค้นคนที่บูลลี่ใช่ป่ะแต่อันนี้คือน้องเป็นอีกช่องนึงค่ะคือผิดคาดพี่คุยคือเอาคนที่เป็นคนบูลลี่นี่แหละแล้ว ตายแล้วก็มาเป็นผีที่แบบว่าบูลลี่หนักกว่าเดิมอะมันเลยเป็นอะไรที่แบบคือผีปกติก็โหดแล้วนี่ผีบูลลี่อะผีที่แม่งชอบบูลลี่คนอื่นผีที่แม่งชอบแกล้งอะแล้วแบบว่าเราอะ เรานึกเฉลยในใจแล้วว่าใครเป็นคนฆ่าบุษบาแล้วก็ใครเป็นคนปลุกคือเดาถูกมันเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบคือเดาถูกอะเดาถูกว่าเอ้ย ไอคนนี้แม่งเป็นคนฆ่าไอคนนี้แม่งเป็นคนปลุกอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบหักมุมอะแล้วมีความแบบไอฉากการตายที่แบบน่าสยองอะแล้วแม่งก็จะมี jump scare คือ jump scare ทั้งเรื่องอะแต่คือมันเป็น jump scare ที่สนุกแล้วลุ้นคือชอบอะคือตกใจนะแต่ชอบดูสนุกแล้วก็มีความ Final Destination เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่ามันแบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือนสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นอะก็เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้อะน่ะก็เลยรู้สึกว่าชอบอะมันครบรสในเรื่องเดียวอะสนุกลุ้นแบบสะใจทุกอย่างแม่งอยู่ในหนังเรื่องนี้หมดแล้วก็คือ มันเป็นหนังที่แบบดูแล้วไม่เบื่อดูแล้วแบบชอบมากแล้วนักแสดงทุกคนเล่นดีเล่นเก่งอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าชอบเห็นการแบบแสดงที่แบบพัฒนาการของนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยแล้วตัวบุษบาที่แสดงโดยลิลลี่อะหมั่นไส้ชิบหายเลยแม่งชอบแกล้งคนอื่นอะไรเงี้ยพอแม่งตายก็รู้สึกสะใจอยู่นะแต่พอมาแบบเฉลยก็ นั่นแหละ แอบรู้สึกสงสารแต่อยากรู้ว่า ปูมหลังของบุษบาเป็นมายังไงก็ต้องมาดูนะคะเรื่อง ATTACK13 นะคะวิญญาณเลขที่13เราให้ไปเลย10เต็ม10นะคะทุกคนสนุกมันมากค่ะ เราจะรอติดตามผลงานของค่าย 13 Studio และพี่คุยทวีวัฒน์ต่อไปนะคะชอบมากค่ะทุกคนอย่าลืมมาดูกันนะคะทุกคนหนังโคตรดีไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ